ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการใช้รถนั่งคนพิการรุ่นมาตรฐานแบบล้อเล็กนะคะก่อนอื่นเราก็มาดูก่อนเลยค่ะว่าโครงสร้างของมันทำมาจากอะไรนะคะโครงสร้างหลักของมันทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยนะคะซึ่งมีที่นั่งแล้วก็พนักพิงทำมาจากผ้าใบนะคะสามารถพับเก็บได้นะคะมีขนาดเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบานะคะเราก็มาดูก่อนว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ อันดับแรกนะคะที่พักแขนสามารถเปิดออกได้นะคะก็จะช่วยในการเคลื่อนย้ายตัวนะคะในกรณีที่ ผู้ใช้ไม่สามารถที่จะยืนย้ายตัวได้นะคะ ด้านหลังก็ยังสามารถที่จะพับไปด้านหลังได้อีกนะคะ ส่วนที่พักเท้าเนี่ยก็สามารถที่จะสวิงออกด้านข้างได้นะคะแล้วก็สามารถถอดพับเก็บได้นะคะ ต่อไปเรามาเริ่ม วิธีการพับเลยนะคะวิธีการพับก็ไม่ยากนะคะก็เริ่มจากพับที่พักเท้าขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ดึงที่รองนั่งนะคะขึ้น แล้วก็หนีบเข้าหากัน ด้านหลังจะมีที่บีบนะคะเราก็สามารถบีบแล้วก็นะคะจะทำให้เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีขนาดที่เล็กและกระทัดรัดสามารถที่จะยกเก็บได้ง่ายนะคะวิธีการกางก็ไม่ยากเหมือนกันนะคะก็เริ่มจากพนักพิงเลยค่ะดันเข้าไปให้สุดนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้มือเนี่ยค่ะดันที่ที่นั่งนะคะออกไปด้านข้างแล้วหลังจากนั้นเราก็ เอาที่พักเท้าลงนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการพับและวิธีการกางนะคะ ค่ะ วิธีการเปิดที่พักแขนขึ้นนะคะจะสังเกตได้ว่า จะมีที่บีบเหมือนคล้ายๆที่หนีบผ้านะคะให้เราบีบขึ้น แล้วก็ยกขึ้นพร้อมยกขึ้นไปเลยนะคะอันนี้เป็นวิธีการเปิดนะคะวิธีการปิดก็บีบ แล้วก็กดลงไป แค่นี้ค่ะอันนี้คือวิธีการเปิดที่พักแขนนะคะ หลังจากที่ผู้ใช้นะคะนั่งรถนั่งแล้วนะคะให้เราสังเกตดูนะคะว่าตำแหน่งของที่พักเท้าเนี่ยเหมาะสมหรือยังสังเกตโดยดูที่ว่า ยังมีช่องว่างอยู่ไหมนะคะแล้วก็ดูว่าขาเนี่ยแบะหรือเปล่านะคะถ้าสมมุติว่าขายังชันมากอยู่นะคะไม่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าสิบองศานะคะให้ใช้ประแจนะคะที่ให้อยู่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเราจะมีประแจไว้ให้ไว้สำหรับในการปรับลดปรับที่พักเท้านะคะ วิธีการปรับ จะมีตำแหน่งที่พักเท้าอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะว่า หลังจากนั้นเราก็ปรับ ขนาดลดลง ค่ะเมื่อสักครู่นี้เราก็พูดถึงวิธีการใช้รถนั่งคนพิการรุ่นล้อเล็กไปแล้วนะคะก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะวิธีการใช้ต่อไปเราจะมาแนะนำวิธีการดูแลรักษาเบื้องต้นนะคะซึ่งการดูแลรักษาเบื้องต้นก็ไม่ยากเหมือนกันนะคะ การดูแลรักษาเบื้องต้นนะคะ ให้เราหยอดน้ำมันนะคะน้ำมันหล่อลื่นอย่างเช่นน้ำมันจักรหรือว่าโซเน็กสำหรับการหล่อลื่นนะคะที่ตำแหน่งจุดหมุนนะคะอย่างเช่นล้อหลังล้อหน้าให้รถเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ดีนะคะสักเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ สำหรับล้อสำหรับล้อนะคะล้อด้านหลังที่เรา นำเสนอไปนี้จะเป็นล้อยางตันนะคะทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะคะตัวนี้นะคะตามอายุการใช้งานของมันก็ประมาณ สองถึงสาม ปีมันจะเริ่มเสื่อมสภาพของมันนะคะแต่ถ้าเราเอาไปตากแดดจัดๆเนี่ยอายุการใช้งานของมันก็จะสั้นลงเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะเอาไปตากแดดจัดนะคะวิธีการทำความสะอาดนะคะผ้าใบนะคะซึ่งผ้าใบตัวนี้นะคะมันก็จะมีคุณสมบัติในการกันน้ำอยู่แล้วนะคะเราไม่ควรที่จะเอารถเข็นไปอาบน้ำหรือว่าเอาน้ำฉีดนะคะให้เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดก็พอนะคะสำหรับผ้าใบรองนั่งและผ้าใบพนักพิงนะคะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะเรามีประแจให้นะคะให้เราเช็คนะคะตำแหน่ง ตำแหน่งข้อต่อต่างๆนะคะว่ามีตำแหน่งไหนที่น็อตหลวมหรือว่าตรงไหนที่ที่อะไหล่มันเริ่มจะหลุดนะคะให้ใช้ประแจตัวนี้ขันให้แน่นให้เช็คสักเดือนละครั้งนะคะเพื่อไม่ให้อะไหล่ส่วนต่างๆของรถเข็นหายไปนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะที่สำคัญนะคะ ก็คือล้อหน้านะคะ ลักษณะการใช้งานรถเข็นนะคะเราจะเข็นไปในพื้นที่ต่างๆนะคะก็จะมีเศษผมเศษด้ายพันที่ล้อหน้านะคะให้เราเนี่ย เช็คสักอาทิตย์ละครั้งอะค่ะเอาเศษผมเศษด้ายออกจากล้อหน้านะคะเพื่อให้ล้อหน้าเนี่ยเคลื่อนที่ได้ดีแล้วก็ป้องกันไม่ให้ลูกปืนแตกนะคะค่ะสำหรับวิดีโอชุดนี้นะคะที่เราให้ความรู้ไปนะคะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านในการใช้แล้วก็ดูแลรักษาเบื้องต้นรถนั่งคนพิการมาตรฐานล้อเล็กนะคะ ถ้าท่านใดมีข้อเสนอแนะแล้วก็คำถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อพวกเราได้ตามเบอร์ที่ให้ด้านล่างนะคะพวกเรายินดีให้ข้อมูล กับทุกท่านนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีค่ะ